จากคลิปก่อนหน้านี้ที่พาท่านผู้ชมทุกท่านไปเบิ่งบ้านร้างอันเนื่องจากการแตกของเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้น น้ำจากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยได้แตกไหลทะลักเข้าท่วมหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ทางไหลของน้ำทั้งเจ็ดหมู่บ้าน ประมาณ หกพัน ครอบครัว จมมิดบาดาลท่วมฮอดหลังคาในปีนั้น คนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นแล้วผู้คนเพิ่นไปจังใดไปอยู่ไสมื้อนี้มีคำตอบ เฮาสิไปเบิ่งไปชมนำกัน คันมีคนถามเขามาว่ามีแต่บ้านร้าง บ้านเก่า บ้านเพ บ้านพังนั่นบ่ บ่มีบ้านใหม่แหน่บ่ พวกที่ทิ้งบ้าน ทิ้งเฮือน ทิ้งซานที่มันเพมันพังแล้วเพิ่นไปอยู่ไส เพิ่นไปอยู่บ่อนใด มื้อนี้สิมีคำตอบไปเบิ่งนำกัน ไปเห็นนำกัน ขับเลยเมืองสนามไชลาวสองหลัก เบี่ยงขวามือท่านก็จะได้เห็นหมู่บ้านใหม่ หมู่บ้านจัดสรรที่ทางการจัดสรรให้พ่อแม่อ้ายน้องที่ได้รับผลกระทบจากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตกในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สภาพบ้านสภาพเฮือนก็เป็นทรงทันสมัยถือกับยุคกับสมัย รูปแบบรูปทรงวัสดุทันสมัยขึ้นมาจำนวนหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อย เมืองสนามไชแขวงอัตตปือแตกในปีนั้น มีทั้งเบิดเจ็ดหมู่บ้าน ถ้าพูดถึงจำนวนครอบครัวนั้นถึง หกพัน ครอบครัวเลยทีเดียว ทางการเพิ่นก็ได้มาหาที่ดิน จัดสรรที่ดิน เพื่อจะสร้างบ้าน เพื่อจะปลูกบ้านให้สำหรับผู้ได้รับผลกระทบในครั้งนั้น ไว้อยู่ใกล้ๆกับเมืองสนามไชแขวงอัตตปือบ่อนนี้เอง ชุมชนแห่งใหม่หรือบ้านจัดสรรแห่งใหม่บ่อนนี้ห่างจากเมืองสนามไชมาทางตาดแซ่พะแซ่บองไลหรือทางที่จะไปเมืองปากซองแขวงจำปาสักลาวสองหลักอยู่ทางเบี่ยงขวาจำนวนหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตกนั้นจำนวนเจ็ดหมู่บ้านและก็จำนวนครอบครัวถึง หกพัน ครอบครัวนั้นพอมาสร้างอยู่นำกันร่วมกันเป็นชุมชนใหม่คอมมูนใหม่ก็รู้สึกว่าใหญ่และก็ยาวนะครับกินพื้นที่หรือใช้พื้นที่มหาศาลเลยทีเดียว จะสังเกตได้ว่าบ้านที่สร้างอยู่ใน หมู่บ้านแห่งใหม่บ่อนนี้มีเทิงบ้านชั้นเดียวบ้านสองชั้นแต่ข้าพเจ้าก็บ่รู้เกณฑ์การจัดสรรว่าผู้ใดควรจะได้บ้านหลังสองชั้นผู้ใดควรจะได้รับบ้านชั้นเดียวนะครับเกณฑ์อันนั้นบ่รู้แต่รู้แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลเลยทีเดียวในการเฮ็ดในการสร้างบ้านจัดสรรสำหรับผู้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้เมื่อขับรถออกจากเมืองสนามชัยมาประมาณสิบห้าหลักก็จะมาเจออีกโครงการหนึ่งโครงการนี้มีทั้งสองฝากถนนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาโครงการนี้ตั้งอยู่บนที่สูงใกล้กับเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยก่อนที่จะมาถึงหมู่บ้านนี้เฮาได้ขับรถปีนเขาเล็กๆลูกหนึ่งเพื่อจะขึ้นมาถึงหมู่บ้านอนาคตถึงเขื่อนจะแตกอีกหมู่บ้านนี้ชุมชนนี้ก็จะรอดพ้นจากน้ำท่วมเพราะหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ที่สูงอยู่บนเนินเขาบ่ได้ไปอยู่ขวางทางไหลของน้ำหมู่บ้านจัดสรรแห่งใหม่บ่อนนี้เลยหมู่บ้านร้างทั้งเจ็ดขึ้นมาบนเขาประมาณ เจ็ดถึงแปด หลักใกล้กับเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยเข้าไปแล้วใกล้กับน้ำตกตาดแซ่พระแซ่บองไลเป็นชุมชนที่มีความเจริญมีปั๊มน้ำมันมีตลาดมีห้างค้ามีห้างขายเครื่องเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยนั่นสร้างอยู่บนเขาเมื่อเขื่อนที่ตั้งอยู่บนเขามันแตกนะครับเขื่อนที่อยู่ที่สูงแตกฉะนั้นหมู่บ้านทั้งเจ็ดที่อยู่ตามทางไหลของน้ำหรืออยู่ต่ำกว่าเขื่อนอยู่ค่ายท้ายเขื่อนต้องได้รับผลกระทบแท้แน่นอนอย่างบ่มีทางหลีกเลี่ยงนะครับผลกระทบที่ได้นั่นก็บ่แม่นผลกระทบธรรมดาเนื่องจากว่าน้ำไหลลงจากเขานะครับในแง่ของความแรงความเร็วและก็ปริมาณนะครับคงจะหลายเท่าทวีคูณเลยทีเดียวจึงเป็นหลักการง่ายๆว่าน้ำตกจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับก็เพิ่มแรงมหาศาลในการตกนะครับเพื่อจะไปหันเพื่อจะไปหมุนกังหันเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเนื่องจากว่าเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยนั่นเป็นเขื่อนที่ผลิตไฟฟ้าตามโครงการการพัฒนาประเทศแบบยั่งยืนเพื่อขายกระแสไฟฟ้าให้กับประเทศข้างเคียงบ่ว่าจะเป็นเวียดนามบ่ว่าจะเป็นกัมพูเชียและก็ประเทศไทยโครงการนี้เป็นหนึ่งในโครงการแบตเตอรี่เอเชียของรัฐบาลลาวภายใต้การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในที่สุดโครงการนี้ก็เป็นบทเรียนราคาแพงให้กับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดทุกฝ่ายถ้าถามว่า พ่อแม่อ้ายน้องผู้ได้รับผลกระทบทั้งเจ็ดหมู่บ้านเพิ่นเพิ่นแฮปปี้บ่เพิ่นดีบ่เพิ่นพอใจบ่ก็อาจจะบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะบ่ทั้งเบิดว่าซั่นเถาะ เนื่องจากว่า เอ่อที่พักอาศัยแห่งใหม่หรือหมู่บ้านแห่งใหม่นี่มันไกลจากที่ดินของเพิ่นที่เพิ่นทำกินแต่เก่าแต่เดิมบ่ว่าจะเป็นที่นาที่สวนนะครับ การเดินทางไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเพิ่นก็ต้องเดินทางจากเมืองสนามไชไปยังหมู่บ้านทั้งเจ็ดที่อยู่ใต้เขื่อนที่ว่านั่นประมาณจักเศร้าห้าหลักเด้อพี่น้องเศร้าห้าหลักเลยทีเดียวซึ่งถ้าเพิ่นเดินทางไปกลับในการทำสวนเพิ่นมื้อนึงก็เป็นระยะทางอยู่ที่ ห้าสิบหลักเนาะซึ่งชาวบ้านเพิ่นก็คงจะลำบากในการเดินทางมื้อละห้าสิบหลักหรือห้าสิบกิโลนี่เป็นแท้แน่นอนเอ่อบ่แม่นระยะทางไกลๆหรอกการเดินทางเอ่อในชนบทแถบนี้ ก็บ่แม่นเดินทางง่ายๆโดยเฉพาะหน้าฝนนั่นการไปมาการสัญจร การเดินทางในชนบทบ่ว่าภาคใดในสปป.ลาวนะครับ ท่านหลับตาคงจะนึกภาพออกข้าพเจ้าก็บ่อยากบรรยายเนาะแต่ก็มีหลายคนหลายครอบครัวเนาะเวลาเพิ่นไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเพิ่นก็แก้ปัญหาการเดินทางไกลโดยการเพิ่นก็ไปพักอยู่บ้านหลังเก่าหลังเดิมหลังที่เพิ่นทิ้งร้างไว้ในหมู่บ้านทั้งเจ็ดที่ว่านั่นว่าเถาะพอเพิ่นเสร็จภารกิจจากงานไร่งานนางานฮั้วงานสวนของเพิ่นแล้วเพิ่นจึงเดินทางกลับมายังหมู่บ้านใหม่ของเพิ่นที่อยู่ใกล้เมืองสนามไชบ่อนนี้ว่าเถาะแต่เวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนะครับไปทำกินอยู่ในที่ดินผืนเก่าเพิ่นก็ต้องจำเป็นได้ไปอาศัยบ้านหลังเก่าหลังเดิมหมู่บ้านเดิมที่ได้รับผลกระทบจาก เขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตกนั่นล่ะบ้านก็ทิ้งร้างซะเป็นส่วนหลาย เจ้าของบ้านเพิ่นก็ได้ไปยามเพิ่นไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปทำกินเท่านั้น ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งใหม่บ่อนนี้สาธารณูปโภคที่จำเป็นนั่นคงจะมีแต่ไฟฟ้าประปาและก็ถนนเนาะเท่าที่สังเกตถนนนั่นก็ยังเป็นถนนลูกรังถนนดิน ส่วนสาธารณูปโภคอื่นบ่ว่าสิเป็นท่อระบายน้ำคลองระบายน้ำหรือสวนสาธารณะสนามเด็กเล่นนั่นมันอาจจะบ่จำเป็นเนาะเพิ่นอาจจะบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ใช้บ่ได้มีเพิ่นก็เอาเท่าที่ได้ใช้และเท่าที่จำเป็นนะครับ แต่เห็นได้ว่าที่แน่ๆก็คืออาจจะมีต้องมีน้ำมีไฟละก่อนแต่น้ำนี่บ่แน่ใจว่ามันเป็นระบบประปาหรือระบบบ่อบาดาลหรือเป็นน้ำน้ำสระน้ำหนองหรืออิหยังก็บ่ได้สังเกตสิ่งที่สังเกตเห็นอีกสิ่งหนึ่งก็คืออาคารสำนักงานเนาะคันเทียบกับประเทศไทยก็คืออาคารสำนักงานของ การเคหะแห่งชาตินั่นล่ะแต่ว่าก็สังเกตว่าเพิ่นก็ มีอาคารแต่บ่มีพนักงานหรือเจ้าหน้าที่เข้าไปเฮ็ดเวียกเข้าไปทำงานอยู่ในหั้นแต่อย่างใดขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมในค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีโตใหญ่ๆสบายดี